สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับเฮียฮงครับ ISUZU ซอแสงมงคลอยุธยาครับ วันนี้เฮียฮงพามาดูการเปลี่ยนน้ำมันเกียร์ของรถรุ่นเก่านะครับ รถเดก้านะครับอ่ารถรุ่นนี้ก็ยูโรสองนะครับ เป็นเกียร์ธรรมดานะครับ จะใช้น้ำมันเกียร์เบอร์ แปดสิบห้า หนึ่งร้อยสี่สิบ นะฮะ จะใช้น้ำมันเกียร์ตัวเดียวกับเฟืองท้ายใช่ไหมครับช่าง
ใช่ครับผม
อ่า นะครับ เดี๋ยวช่างเปิดเลยครับ รถรุ่นเก่าเราจะเปลี่ยนแค่ สี่หมื่น กิโลนะครับ นะฮะ คนใช้รุ่นนี้ก็จะสบายหน่อย เพราะน้ำมันเกียร์กับน้ำมันเฟืองท้ายเป็นเบอร์เดียวกัน ความจุ เจ็ด ลิตรครับตัวนี้ ลูกค้ารายนี้เขาจะเข้าศูนย์ตรงตามระยะนะครับ
ใช่ครับผม
อ๋อ ก็ไม่ไม่เท่าไหร่นะ นะฮะ ลูกค้าก็เปลี่ยนเปลี่ยนก่อนกำหนดด้วยนะ ใช้แค่สี่หมื่นโลเอง
ใช่ครับผม
สีน้ำมันก็ไม่ดำมากนะครับ ความจุแท้งก็เจ็ดลิตรนะครับ
เจ็ดลิตรครับ
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวช่างปอนนิดนึงครับเดี๋ยวดูวิธีการเปลี่ยนโอลิงนะครับ อย่างที่เราเคยถ่ายไปนะฮะ คลิปแรกๆนะครับ เราจะมีการ เปลี่ยนโอลิงนะฮะ อ่า โอเค เอาของใหม่ใส่เลยครับ เพราะถ้าไม่เปลี่ยนแล้วมันจะรั่ว
ใช่มันมันยุบไปแล้วครับโอลิงมันเสื่อมสภาพ
อ่า อ่า นะครับ ใช้ได้แค่ครั้งเดียวนะครับ โอลิงเนี่ย พอขันไปแล้วมันก็จะแบน
ใช่ครับผม
นะครับ โอเค ถ้าเราไม่เปลี่ยนมันก็จะรั่วนะครับ เห็นไหมฮะ ของเฮียฮงนี่เรามีวิธีการทำนะฮะ เปลี่ยนโอลิง ทำความสะอาดนะครับ นะครับ ให้เรียบร้อยเลย และที่สำคัญนะครับน็อตของแท้ ทุกตัวมันจะมีแม่เหล็กเห็นไหมฮะ ยงจะบอกเลยครับทุกคลิปนะฮะ ร้อนนิดนึงครับ มันจะมีแม่เหล็กคอยดูดเศษเหล็กอยู่นะครับเนี่ยฮะ โอ้ร้อนครับ ร้อนขออนุญาตครับ อ่ะแล้วเราก็จะเติมของใหม่นะครับ ตอนนี้
เดี๋ยวละเดี๋ยวไล่น้ำมันเก่าก่อน
อ่า อันนี้เป็นบริการเฉพาะของเรา
ใช่ครับผม
นะฮะ เป็นบริการเฉพาะของเฮียฮงเท่านั้นนะครับ เรามีการไล่น้ำมันให้ด้วยนิดนึง
ใช่ครับ
นะครับ เห็นไหมฮะ สีเปลี่ยนละ เมื่อกี้ออกสีน้ำตาลไหม
ใช่
อ่า อันนี้ออกเป็นสีใสแล้วเห็นไหมครับ อ่า นะครับ เราไล่ให้ด้วยนะครับ เหมือนล้างให้ด้วยนะฮะ แล้วก็ปิด นะครับ แล้วเราก็จะเติมเข้าไปให้ พูดง่ายเราใส่ลงไปอีกสักประมาณ ศูนย์จุดสอง ลิตรเพื่อไล่ห้องแท้งเข้าไปหน่อยนะครับ
ได้ครับประมาณนั้นใช่ครับผม
อ่า รถรุ่นเก่านี่มีข้อดีอย่างหนึ่งคือ ซ่อมบำรุงง่าย
ใช่ทนด้วยครับ
ทนประหยัดนะครับ แต่แรงม้าอาจจะไม่เยอะ
ใช่
นะฮะ แรงม้าอาจจะไม่เยอะนะครับ และที่สำคัญเลย น้ำมันเกียร์กับน้ำมันเฟืองท้าย ใช้เบอร์เดียวกันนะครับสำหรับรถยนต์รุ่นเก่า อ่ารถบรรทุกรุ่นเก่าเดก้านะครับ หากท่านใดมีรถบรรทุกรุ่นเก่าอยู่นะ สามารถเอามาให้เราบริการได้นะครับเฮียฮงมีอะไรครบเหมือนเดิมนะครับ
ได้ครับ
ก็วันนี้ก็เป็นเทคนิคดีๆ เป็นคลิปดีๆที่เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเกียร์นะครับยงฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ยงด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจนะครับ วันนี้สวัสดีครับ